ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผมตามแม่ย่ามครับ FC ครับผม แม่ยามดีงวดที่แล้วเพิ่นบ่ฝันดอกครับเป็นคุณพ่อเพิ่นฝันนะครับคุณพ่อฝันปัด ฝันว่าได้จับกบเนาะครับเนาะ จับกบตัวหนึ่งว่าสันว่า เพิ่นก็เอา9197ครับ FC ครับผม ปัดเอาหัวขึ้นหัวลงบ่นี่บ่ได้เอาหัวขึ้นหัวลงให้เพิ่นเนาะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็น แนวทางทางช่องเป็นสื่อกลางให้กับ FC ทุกท่านทุกคนครับผมส่วนแนวทางของแม่ยามดีวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับเนาะไปฟังของเพิ่นและคุณตาเพิ่นฝันเพิ่มอีกบ่ครับคุณตาเพิ่นฝันแม่นอีหลีเด้อครับ FC ครับผม งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันว่าได้จับกบ บันขั้นเพิ่นเอาเบิดเนาะครับ FC ครับเลข ที่เอาเบิดหันก็คือมีกบอยู่3ตัว เพิ่นบ่เอาเบิดเพิ่นเอาเฮอะ เอา กอหญ้านะครับเอาเหาะไปปกไว้ว่าซั่นว่าตากบกับตาเหลี่ยมเมาๆอยู่ว่าซั่นครับ FC ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผมนะครับนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ FC ก็มักขจัดขัดกับพานครับไปฟังคุณพ่อเพิ่นที่เว้าสู่ฟังแล้วคุณแม่เลขธูปของคุณแม่เพิ่นก็แม่นนะครับ FC ครับผม เพิ่นจุดธูปนี่เลขแม่นขนาดนะสำหรับแม่ย่ามเนาะครับเนาะ เป็นจังไดงวดนี่ ได้หลายปานใดไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผม เนาะ เพราะว่าเพิ่น อัน ผู้ใด บ่มีผู้ใดเพิ่นได้ผู้เดียวเลยครับแม่ย่ามนี่ครับ FC ครับผม นะไป ตามเข้าไปครับ อ้าว
ที่ว่าจะเปลี่ยนหัวไปอยู่พี่น้อง FC กันนะครับมีชื่อมีหมานกับคุณตาเนาะ เพราะว่าฐานแล้วฝันนี่โอ้แขนเด้พี่น้อง
แต่ว่าบ่ทันฝัน
วันนี้บ่ทันฝันเจ็บ
คนหลังใกล้มือแม่นนะ
ใกล้มือจังหน่อยนะพ่อเนาะ
ท่านได้เว้ยหัวลง
ขั้นในอวยหัวลงนี่มันคักเลยมันบ่ก็
คน
ห่วยคนซื้อพระตายนะ
เออ
ตัวได้กับตัวนั้น
ตัวได้กับตัวนั้นเลยเจ้
ซื้อเพื่อก็ซื้อแต่เก่า
ครับผมเอาสวัสดีแม่
เก้าเจ็ด
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมครับผม
ซื้อฮอดอำเภอก็ยังเขาคือเก่า
ผู้ใดฝันครับเนี่ย
งวดนี้บ่ทันนั่นเนาะข่อยจุดธูป
โอ้แม่จุดธูป
จุดที่เดียวเท่านั้นเศร้าจบ
โอ้
ถือกะ
จุดเดี๋ยวจะบ่ายกันแม่จุดไม่บ่ายนะ
กับ กับล็อกกับแรก
เด้อ
เอาเลขทูปแล้วกัน
อันงวดนี้บ่ทันได้ฝันว่าติแม่
ท่านได้ฝัน
ข่อยจังได๋บ่
คุณพ่อก็ฝันบอกเลยบ่
ข่อยบ่สำบายเป็นจังได๋นอนบ่
ฝันบ่ได้
โอ้
ครับผม
หาหมออยู่มื้ออื่น จังได๋บ่
ไปหาหมอที่แม่แม่บ่สบาย
โอ้อันนี้บ่หลักฐานงวดที่ผ่านมาเนาะนี่เนาะครับ FC ครับผม เบิ่งเด้อครับงวดที่ผ่านมา
ตะขั้นเขียว
79 76 91 61ครับพี่ครับผม
งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
ตะขั้นเขียว
คือของคุณพ่ออยู่ แต่ว่าคุณพ่อซื้อว่ามั่นใจ79
คืออยู่มัน ย่ำได้วัดตะเกียบเก่าเกียบเก่า
เออ
79แล้วสุเสือแล้วนำตรงๆเลยเด้สุเสือมันออกตรงๆบ่เคยลงมาเสียเสือเนาะตาเนาะ
เออ เออ
บอกกลับพร้อมมันนะ
ไปซื้อไปซื้ออำเภอกับพวกกลับเด้
ครับ โอ
<laughs> ตัว้นี้
คุณพ่อไปซื้อกับบ่กลับเพื่อกัน
มันเคยออกเก็บเก่าโดนเนาะ
มันเคยถ้าฝัน79มันเคยออก79รถนะ
เออ อืม
มันคือต้องสิกลับหัวลงเนาะตาเนาะ
อืม
มันก็ เป็นไปทั่ว
อืม
ฝันแม่น
นะ ของอันมัน
มันเป็นหกซะ
ครับ อืม
เฮาบ่กลับไปกลับมาสิเนาะ
อืม
กลับไปกลับมานี่ก็เข้าตรงๆเลย6776ครับพี่ครับผม แต่ว่าคุณพ่อนี่ซื้อเลขบ่มีกลับตัวเดียว
นี่คนไหนบ่มัก ทั้งบ่มักเลขตัวนี้
บ่
โอ้แม่ก็บ่มัก
เขาบอกอยู่น้องไผ่ว่า
อืม
67เขาว่าแม่ป้าว่าสัตว์
อืม
เขาได้มาแต่ใส่มาแต่
เออ
ใส่บุ
อืม
เขาบอก
อืม
ครับผม
ป้องเดียวล่ะคอยว่าโอ้บ่มักนี่เว้ย
เออ โอ้ ถือวันไหนบ่มักก็บ่เอาเนาะแม่เนาะ
เออ เขาก็ได้อยู่เขาได้10,000บ่
โอ
อื้ ม
อืม
ได้มาแต่ใส่บุตรลูกเขาโทรมาหาอยู่
เออ โอ
อื้ ม
ครับอืม
หวานบ่มักจะได้ก็บอกเลย
อ๋อคันใดไว้หาลงมันจะได้อยู่ติดโตอยู่
เออ เอาเป็นจังไดแม่ พุ่มหน้าเฮาหมองไปเอาน่ะ
โอ้ยบ่ทันไปซ้ำนะ
เอางวดว่างหันเพิ่นเข้าบ่
บ่
บ่เขามี 93อิหยังน่ะ
โอ้
เพิ่นก็
โอ้ 93อันที่ว่า
ว่ามันเจ็ด เอออันทั้งท้ายข่อยว่ามันเจ็ดน่ะมันบ่แม่น
เลขธูป
เออมันเหลียวบ่ชัด
ครับ
มันบ่เห็นน่ะเออเพราะว่าแต่
อืม
เพิ่นก็มามักหาศูนย์น้ำห้อง
ว่าเขาโอ้
เออ
ว่างั้น
อืม
อืม
อ่ะถึงมีคนมาคนประเทศ
อืม
เออคนมักเบิด
อืม อืม
อืม
โยนซื้อบ่ได้เนาะหาศูนย์
เออครับผม
งวดนี้มีแต่จุดอยู่เฮียนนี่ล่ะบักน้อยๆมื้อวันศีลน่ะ
เออ
ครับ
ยายจุดธูปกันนะว่าซั่น
เออ น้อยๆนั่นน่ะ
เออมันลดได้881
หือ
เลข
หลานน้อยจุดธูป
เออ
ไอ้ยะพี่น้อง
เอาคิดจังได๋หลานน้อยเขาอยากจุดธูปแม่
เออ
โอ้ยจักมันอยากจุด มื้อวันศีลไง
เออแปลกดิล่ะเนาะ
มันก็ไหว้พระมันมาแรง
ไปไหว้พระนำมันนะยามมื้อแลง
โอ
โอ้เพิ่น้สุเชียเพิ่นไปวัดไปว่าน้ำ
เนี่ยละไหว้อยู่เฮียนนะ
ไหว้อยู่เฮียนนะ
มันมาแรง
ครับ
อืม
มันไหว้พระยามมื้อเช้ามื้อแลงนะ
บัดนี้
โอ้มักไหว้พระ
มันก็ได้
ไหว้พระแล้วเพิ่นก็เลยว่าจุดธูปแล้วมันก็น่าเพิ่นว่าบ่
เออจุดธูปกันนะยาย
อืม
มันไปจุด
โอ้ยน้อยๆมาใส่ขึ้นอยากจุดธูปเป็นละ
ได้ 881อ่ะ
อืม
อืม
น่ะ
นี่คือมันเกียดอีกซ้ำจ้ะ
เออ
หนึ่งก็ได้
บ่แม่แล้ว
ให้มันลบที่นี่นะ
อืม เออ
มันขึ้นลงนี่นี่เด้อติ
เออ สิได้จักเที่ยป่ะ
เออ
881ติ โอ้เลขธูปคุณยายจุดเด็ดหลานน้อยจุดได้881พี่น้อง
ขอภาษีซื้อ81กับ7กับ07 70นี่
เอ้า
คือซื้อ
เอา70มาใส่ไหม
70เรียกกันนั่นเอาดอก
เลขฝัน
บ่บันฟานเลขเฮ็ดเอาดอก
โอ้ ตัวได้กว่าแม่
70กับ81นี่
70กับ81
เออตอนนี้เราว่าสิซื้อเท่านี้มา ซื้อกระถือก็ถือกระ
แต่ว่าเลขธูปที่ได้หันคือ7กับ8 81
เออ
เอา887นี่ก็กันไว้ตัว
เฮ็ดไว้มันมากูเที่ยกูเที่ยมันหังบ่เอา มันมาเทละตูนนะ
เออ
เมื่อก่อนมามันได้6กับ1มันละมาบัก6เมื่อก่อนผมก็ได้มาได้3กับหยัง
อืม
อันนั้นมาเทละโตวันมันก็บ่ถือจักเที่ยแล้ว
โอ้
จับบ่ถือ
อืม
แม่สิซื้อ81กับ70นี่แหละติ
ผมหาก็ซื้อก็ซื้อ69อยู่
สลับกันเด้อพี่น้อง
ไปออก67
ระหว่างตากับยายงวดบ่หันตางวดนี้มาจับแนวทางของคุณยายเบิ่งเพราะว่าสิเปลี่ยนกันอยู่จังซี่นะพี่น้องบ่ตากับยายบ่ยายกับตาบ่ตากับยายอยู่จังซี่ล่ะ
เออ
แต่ว่า
ว่าจังได๋
แต่ว่าบ่อวยหัวอวยหางอยู่
เออ
กลับ
ถ้าตาว่าบ่ทันฝันนะนี่แต่สิงวดนี้สิบ่แม่นของคุณยายบ่พี่น้อง FC ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
อ่า
เพราะว่าตาบ่
แต่มันก็เปลี่ยนกันคือว่าแล้วมันก็เปลี่ยนกันมาอยู่
เออ
ถ้ายายบ่ฝันให้ก็เป็นตาฝันให้พี่น้องอันนี้ตาบ่ทันฝันก็เป็นยายมาให้ซะก่อน
แต่เก่ามันสองมื้อมันฝันเลย
เออ
บาดนี้มันฝัน
อันกบสองตัวหันบ่ทันไปเปิดเบิ่งบ่พ่อ
เอ้าคันบ่โกไว้
เออเอาไปปกไว้แล้วบ่ไปเปิดเบิ่งเที่ยวบ่
บ่ไปเบิ่ง
จังว่ามันบ่
เออ
หลับตาปีบๆอยู่โพได้
เออ หลับตาปิบๆอยู่บ่ติ
รถไถไงอยู่หลังบ้านพี่น้องรถไถไงแล้ว
ย้อนบ่เอามันมาแล้วเนาะคันเอามันมานี่ได้ทั้ง
ฝนตกเราบ่ได้ไปใช้ตัว
เออ
ไถไปปลูกอ้อย
ฝนตกคือว่าตรงไหนเนาะไปใส่มาใส่กับไปอย่างพี่น้อง FC
เนาะตกกระตกโพดวังหันสองสามมื้อวังหันโอ้ย
นี่หยัง
ป่าเมื่อวานมันป่าลง
887อีกว่ะ
เออ
ป่าลงตรงหวังว่าน
ปลาลงครับแม่
เออเออโอ้ป่าเนี่ย
ฮะ
อ่ะมันเป็นเลข
เออ
มันเป็นเลขเจ็ดว่า
โอ้ฮะ
ว่าแต่เลขหนึ่ง
787แล้วไปแม่อดซาวาเนี่ยแล้วว่าแล้วแสดงว่าแล้วนายจอบไปเรื่อยพี่น้องผมที่เขียนมาน้องที่เขียนมาน้องเราอะ
โอ้ยานมันเป็นบักหนึ่งโอ้ยานมันเป็นบักเจ็ดว่าบักหนึ่งน่ะ
เออแม่นมันคือกันเนาะมันคล้ายกัน
เป็นกระตั้งอีหลีนี่เด่นอีกมันเป็นยังไงล่ะ
แปด
87งวดว่าหันนี่ถามมันมางวดเมื่อกี้นี่บ่
เออคนโอ้
400,000 500,000บ่อยู่
คนก็สิถือว่าอยู่คือว่า
ครับ
นี่
รวมสิมานำห้อยวะเห็นดิ
แต่กำลังมันย้อนสอนนี่
ย้อนสอนอยู่นี่พี่น้อง
นี่
อืม
นั่งไปอีก
ห้อย
แคบปวดไปแทงหนาไปแคบ อืม
นี่พี่น้องตัดเปลี่ยนพี่น้อง87
อืม
78นั่นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้มันบ่หลายปองมาได้ดอกคันมันลังคนให้หลายว่าซั่นหลาย
แม่น
อืม
ปอง
นี่คุณยายเพิ่นบ่หลายปอนจักเทื่อพี่น้อง
ว่า ลังเทียลอกเขาแห่งลังเทียดูลอกปูเน่าแต่ยัง20 อะไร
เออ
น้าหมอสัน ป่านนั้นยังบ่ถืออยู่
คุณแม่จับให้พี่น้อง FC ทุกท่าน นี่เป็นรูปแบบแนวทางของคุณยาย
นี่ สิซื้อเท่านี้จังหวัดนี้
ครับพี่น้องแม่ย่ามครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางวันนี้
ว่ามัน บ่เก็ดกับแปดละสิมากว่าคิดว่าในใจเลย
ครับ
อืม ดีพอดีมันอาจจะมาสองตัวคนละวะที
แขนเป็นแขน
จับคู่มานะไป
ครับผม
3 ตัว 2 ชุดหลักกับชุด2 ตัวกับ2 ชุด7081ระวัง87พี่น้องระวังที่สุดคือ87
อืมเอาบ่เขียนสองตัว 87เนาะ
มันตลกตะละหรือ
อืม
มาโชว์ข้ามันหน่อยเนาะ
อืม
ฝากไปเป็นแนวทาง
ครับผม
การว่าสลับมาหาคุณยายแหละพี่น้องวันนี้มันชัดเจน
สิส่งมาให้แม่จะพันได้ส่ง
มาหันไม่ค่อยชัดปานใด
โอ้ถือลอตเตอรี่สองคู่
เออ
ว้าตัว
คือจะได้
อันผู้อยู่เมืองนอกอ่ะ
อืม
อืม
ได้เป็นล้านแล้วก็ไปได้วิลานเป็นล้านพี่น้องเงินเมืองนอกเนาะ
อืม ได้ทุกงวด
อืม
อืม
มันไหน
เคยโชคเคยหมานนะแม่เนาะ
ครับ
อืมมันเคยโศกเคยหวานคือหวาน
ของคุณแม่ย่ามดีครับอีซี่ครับผมเลขธูป881ซื้อง่ายอาจจะเป็น7ได้ก็เลยว่ามี887นำพอเนาะแต่ว่าส่วนตัวของคุณแม่มัก7081
อืม
อ่า
นี่ละมาสองตัว
87หันมาจาก
แปดเจ็ดนี่ 87 นี่ก็สิกันไว้คือว่าแล้วมันเป็นตาสั่ง
ตัวนี้นะครับ 81ก็มี 87 นำละ เออครับผม
<laughs> ย่านบักหนึ่งเป็น
ขอบคุณคุณยาย
ครับ
บักเจ็ด
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายอารมณ์ครับสวัสดีครับ
ครับสุขมาลำรวยเป็นเศรษฐีครับ
ย่าน
สวัสดีคร
ผมสวัสดี
บักหนึ่งย่า
ับ
ครับ
นเป็นบักเจ็ด
อืม